สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะคุณนกจะพานักเรียนไปเรียนรู้เรื่องโคลงโลกนิติของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาเดชาดิศรนะคะไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ในโคลงโลกนิตินะคะที่เราจะเรียนรู้นะคะก็จะมีประวัติผู้ทรงพระนิพนธ์นะคะบทนำเรื่องคำศัพท์น่ารู้เนื้อเรื่องโคลงโลกนิติคุณค่าจากเรื่องโคลงโลกนิติแล้วก็สรุปความรู้นะคะ ค่ะเราไปดูอันดับแรกเลยประวัติผู้ทรงพระนิพนธ์ทำไมถึงใช้คำว่าประวัติผู้ทรงพระนิพนธ์ก็คือเรื่องนี้นะคะโคลงโลกนิตินี้นะคะผู้แต่งก็คือสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาเดชาดิศรเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยและเจ้าจอมมารดานิ่มผู้เป็นพระธิดาของพระเจ้าพระยาพระคลังหน ประสูติเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบหก และก็มีพระนามเดิมว่าพระองค์เจ้าชายมั่ง สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาเดชาดิศรทรงพระนิพนธ์โคลงโลกนิติโคลงนิราศเสด็จไปทัพเวียงจันทน์โคลงจารึกวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ฉันดุษฎีสังเวยเช่นกล่อมพระเศวตฉัตรสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาเดชาดิศรสิ้นพระชนม์เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสอง เป็นต้นราชสกุลเดชาติวงศ์ค่ะ ไปดูบทนำเรื่องนะคะโคลงโลกนิติอ่านว่าโคลงโลกนิตินะคะไม่ได้อ่านว่าโคลงโลกนิตินะหลายคนอาจจะอ่านผิดนะคะ เป็นวรรณคดีคำสอนที่รู้จักกันแพร่หลายมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยโดยกวีได้แต่งขึ้นจากสุภาษิตเก่าแก่ที่มีอยู่ในคัมภีร์ของอินเดียและคัดลอกต่อมากันช้านานต่อมาพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประติสังขรณ์วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ซึ่งอยู่ในกรุงเทพมหานครนะคะแล้วให้จารึกความรู้หลายแขนงทางด้านวรรณคดีโบราณพระพุทธศาสนาประเพณี ตำรายาตลอดจนสุภาษิตต่างๆลงบนแผ่นศิลาที่ประทับผนังปูชนียสถานต่างๆในพระอารามสำหรับให้ประชาชนได้ศึกษาหาความรู้ในการนี้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาเดชาดิศรทรงชำระโคลงโลกนิติสำนวนเก่า ให้ถูกต้องตามพระบาลีเพื่อจารึกไว้บนแผ่นศิลาที่ประทับศาลาทิศพระมณฑปสี่หลังสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาเดชาดิศรทรงชำระโคลงโลกนิติสำนวนเก่าโดยทรงรักษาฉันทลักษณ์ของโคลงสี่สุภาพไว้แล้วทรงแก้ไขสำนวนภาษาและการใช้ศัพท์ให้ชัดเจนและเข้าใจง่ายยิ่งขึ้นบางบททรงพระนิพนธ์ขึ้นใหม่ โคลงโลกนิติ พระนิพนธ์ของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาเดชาดิศร มีความไพเราะทั้งในด้านสำนวนภาษา อันสละสลวย น้ำหนักเสียงสูงเสียงต่ำ ตามบังคับแห่งวรรณยุกต์ของคำ และด้านความชัดเจนในการสื่อความหมาย ทำให้ได้รับความนิยมแพร่หลายมากกว่าสำนวนอื่นๆ รวมทั้งได้ใช้เป็นแบบเรียนในโรงเรียนด้วยค่ะ มาดูโคลงโลกนิติกันนะคะ โคลงโลกนิติบทนี้นะคะ สอนให้รู้จักเลือกและระมัดระวังในการคบคน คุณนุชจะขออ่านแบบธรรมดานะคะ โดยไม่ใส่ทำนองเนาะ เพื่อความง่ายแล้วก็รวดเร็วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปอ่านแบบใส่ทำนองอีกครั้งหนึ่งนะคะ ปลาร้าพันห่อด้วยใบคา ใบก็เหม็นคาวปลาคละคลุ้ง คือคนหมู่ไปหา คบเพื่อนพานา ได้แต่ร้ายร้ายฟุ้ง เฟื่องให้เสียพง จากบทร้อยกรองนี้นักเรียนเห็นไหมคะ นักเรียน ด้านบนตรงรูปภาพนี้นะคะ จะเป็น ใบคาก็คือใบของหญ้าคา เขามีการเปรียบเทียบว่าปลาร้าเนี่ยซึ่งมันมีกลิ่น เหม็น ย่อมทำให้ใบคานะคะ ที่ใช้ห่อนั้นมีกลิ่นเหม็นตามไปด้วย เปรียบเสมือนกับการคบคนชั่วเป็นเพื่อน ย่อมชักชวนแล้วก็พากันไปสู่หายนะ ทำให้เสื่อมเสียวงตระกูลได้นะคะ บทนี้นะคะก็เป็นการสอนให้รู้จักเลือกและระมัดระวังในการคบคนนะคะ ใบพ้อพันห่อหุ้มกฤษณา หอมระรวยรสพาเพลิดด้วย คือคนเสพเสน่หา นักปราชญ์ ความสุขซาบรือม้วย ดุจไม้กลิ่นหอม เขาก็เปรียบเทียบว่าใบพ้อที่ห่อไม้กฤษณา นะคะ ไม้กฤษณาก็คือ ไม้หอม ย่อมจะทำให้ ไม้หอมนั้นนะคะ ติด กับใบพ้อทำให้ใบพ้อนั้นมีกลิ่นหอมไปด้วย เปรียบเสมือนคนที่คบผู้มีความรู้ แล้วก็ผู้มีคุณธรรม ย่อมจะได้รับความสุขความเจริญตามไปด้วย ต่อไป อันนี้ก็คือสอนให้รู้จักเลือกแล้วก็ระมัดระวังในการคบคนเหมือนกันนะคะ ผลเดื่อเมื่อสุกไซมีพัน ภายนอกแดงดูฉันชาติบ้าย ภายในย่อมแมลงวันหนอนบ่อน ดุจดังคนใจร้าย นอกนั้นดูงาม นักเรียนเห็นด้านบนไหมคะ ด้านบนก็คือผลมะเดื่อ ผลมะเดื่อนั้นเวลาที่เรามอง เวลาผลมะเดื่อสุกมีผิวสีอะไรคะ สีแดงสวยงามใช่ไหมคะ เขาก็เปรียบว่าผลมะเดื่อเมื่อสุก ผิวภายนอกจะสีแดงสวยงาม แต่ภายในอาจจะมีหนอนอยู่ด้านใน หรือมีแมลงวัน ที่อยู่ด้านใน เขาก็เปรียบเสมือนกับ คนใจร้ายที่ดูภายนอกดูดี แต่ด้านในนั้นมีจิตใจที่ชั่วร้าย อันนี้ก็เป็นการสอนให้รู้จักเลือกแล้วก็ระวังในการคบคนเหมือนกันนะคะ ยางขาวขนเรียบร้อยดูดี ภายนอกหมดใสสีเปรียบฝ้าย กินสัตว์เสพปลามีชีวิต เฉกเช่นชนชาติร้ายนอกนั้นนวลงาม นกกระยางขาวเป็นยังไงคะนักเรียน สีขาวสวยงามใช่ไหมคะ ดูแล้วสวยงามมาก ดูสะอาดสะอ้าน เขาบอกว่านกยางมีขนสีขาวสะอาดเรียบร้อย ภายนอกดูสวยงามหมดจด แต่นกกระยางนั้น กินสัตว์เป็นอาหาร กินสิ่งมีชีวิตเป็นอาหาร เปรียบเสมือนกับคนจิตใจชั่วร้าย ที่ดูภายนอกนั้นดูดี เรายังอยู่ที่รู้จักเลือกและและระมัดระวังในการคบคนนะคะ รูปแร้งดูร่างร้ายรุงรัง ภายนอกเพียงพึงชังชั่วช้า เสพสัตว์ที่มรณังนฤโทษ ดังจิตสาธุชนกล้า กลั่นสร้างทางผล นักเรียนเห็นไหมคะด้านบนคือนกแร้ง หรือบางคนที่รู้จักว่าอีแร้งนั่นเอง นะคะ นกแร้งดูลักษณะเป็นยังไงคะนักเรียน ดูน่าเกลียด ดูขนดู ลักษณะรวมๆคือดูน่าเกลียดมากนะ ดูไม่สวยงามนะนกแร้งรูปร่างไม่สวยงามมีขนรุงรังแต่ ภายนอกที่ดูน่าเกลียดนั้นนะคะ ความจริงแล้วเนี่ยไม่มีอันตราย ต่อสัตว์อื่น ก็คือนกแร้งมันจะกินสัตว์ที่ตายแล้ว มันไม่ได้ไปเบียดเบียนชีวิตสัตว์ตนอื่น นะคะ เปรียบเสมือนกับคน ที่ภายนอกนั้นไม่สวยงามไม่ได้ดูดี แต่ข้างในจิตใจนั้นเป็นคนดีมีคุณธรรม นะคะ ต่อไป บทนี้ก็ยังสอนให้รู้จักเลือกและระมัดระวังในการคบคน นะคะ เป็นคนควรรอบรู้สมาคม สองประการนิยมกล่าวไว้ หนึ่งพาหนึ่งอุดมนักปราชญ์ สองสิ่งนี้จงให้เลือกรู้สมาคม ก็คือคนเราควรรู้จักเลือกคบคนนะคะ ซึ่งคนนั้นมีอยู่สองประเภท ประเภทที่หนึ่งก็คือคนพาล กับผู้ที่มีปัญญารอบรู้ เราควรที่จะพิจารณาให้ดี แล้วก็เลือกว่าจะคบคนประเภทไหนนะคะ ต่อไป คนใดไปเสพด้วยคนพาล จักทุกข์ทนเนานานเนิ่นแท้ ใครเสพทวยทรงญาณเปรมปราด เสวยสุขล้ำเลิศแล เพราะได้สดับดี ผู้ใดคบคนพาลก็จะมีแต่ความทุกข์ไปตลอด แต่ผู้ใดที่คบคนดีมีปัญญาจะพบความสุขล้ำเลิศ เพราะได้ฟังแต่สิ่งที่ดีงาม นาคีมีพิษเพียงสุริโย เลื้อยบ่ทำเดโชแช่มช้า พิษน้อยหยิ่งโยโสแมลงป่อง ชูแต่หางเอ็งอ้าอวดอ้างฤทธี นักเรียนเห็นไหมคะ ด้านบนคือแมงป่อง จริงๆแล้วต้องใช้คำว่าแมงป่องนะคะ แต่ในบทร้อยกรองนี้ใช้คำว่าแมลงป่อง เพื่อให้เกิดความสัมผัสคล้องจองนะคะ ให้ได้ฉันทลักษณ์เนาะ เขาบอกว่างูซึ่งมีพิษร้ายแรงจะเชื่องช้า จะเลื้อยไปช้าๆ ไม่แสดงอำนาจ ผิดกับแมงป่อง ซึ่งมีพิษเพียงน้อยนิด แต่ชูหางตนเองตลอดเวลา เพื่ออวดอ้างว่ามีฤทธิ์ เปรียบเสมือนกับคนที่มีความสามารถน้อย แต่มักอวดดีและหยิ่งยโส ส่วนผู้ที่มีความรู้ความสามารถที่แท้จริงนั้น มักจะถ่อมตนอยู่เสมอ ต่อไปนะคะเป็นเรื่องของคำสอนให้เห็นความสำคัญของการศึกษาหาความรู้นะคะ ความรู้ผู้ปราชญ์นั้นนักเรียนฝนทั่งเท่าเข็มเพียรภายหน้า คนเกียจเกลียดนายเวียนวนจิต คนอุทกในตะกร้า เปี่ยมล้นรือมี นักเรียนเห็นไหมคะ ภาพด้านบน ถ้าภาพนี้เปรียบกับสำนวน นักเรียนคิดว่าเป็นสำนวนอะไรคะ มีหลายคนตอบถูกก็คือฝนทั่งให้เป็นเข็มนั่นเองค่ะ การฝนทั่งทั่งก็คือแท่งหินที่มีขนาดหนา ขนาดใหญ่นะคะ กว่าที่จะนำไปฝนให้เป็นเข็มที่มีขนาดแหลมคมและเล็กขนาดนี้ จะต้องใช้ความพยายามเป็นอย่างมากนะคะ ผู้มีปัญญาย่อมมีความเพียรพยายามในการแสวงหาความรู้ เหมือนการฝนทั่งให้เป็นเข็ม คนที่เกียจคร้านในการเรียนก็เปรียบเสมือนกับน้ำที่อยู่ในตะกร้า ซึ่งไม่มีวันที่จะเต็มนะคะ นักเรียนเวลาที่เราเทน้ำในตะกร้า มันไม่มีทางที่จะเต็มค่ะ เพราะว่าตะกร้าเป็นยังไงคะ ตะกร้ามันเป็นรู เวลาเราเทน้ำ น้ำก็จะหกรั่วออกจากตะกร้าทั้งหมดนะคะ ความรู้ดูยิ่งล้ำสินทรัพย์ คิดค่าควรเมืองนับยิ่งไซร้ เพราะเหตุจักอยู่กับกายอาจมานา โจรจักเบียดบ่ได้เร่งรู้เรียนเอา ความรู้นั้นมีค่ายิ่งกว่าทรัพย์สินใดๆ เพราะความรู้จะอยู่กับตัวเรา ไปจนวันตาย แม้แต่โจรก็ไม่สามารถที่จะแย่งชิงไปได้ ดังนั้นจงเร่งเรียนรู้เอาไว้เถิด วิชาควรรักรู้ฤาขาด อย่าหมิ่นศิลปศาสตร์ว่าน้อย รู้จริงสิ่งเดียวอาจมีมั่ง เลี้ยงชีพช้าอยู่ร้อย ชั่วลื้อเหลนหลาน วิชาความรู้นั้นควรแสวงหาและฝึกฝนไว้อยู่เสมอ อย่าดูหมิ่นความรู้ใดๆ ว่าเป็นความรู้เพียงเล็กน้อยไม่มีค่า คนเราหากรู้จริงแม้เพียงเรื่องเดียวก็อาจนำมาใช้เลี้ยงชีพได้ตลอดชั่วลูกชั่วหลาน รู้น้อยว่ามากรู้รึงใจ กลกบเกิดอยู่ในสระจ้อย ไปเห็นทะเลไกลกลางสมุทร ชมว่าน้ำบ่อน้อย มากล้ำลึกเหลือ คนที่มีความรู้น้อย มักหลงคิดว่าตนมีความรู้มาก เปรียบเสมือนกับกบที่เกิดในสระเล็กๆ ไม่เคยเห็นทะเลใหญ่ จึงหลงชื่นชมว่าสระที่อยู่นั้นกว้างใหญ่มากแล้ว บทร้อยกรองนี้ถ้าเปรียบกับสำนวนก็คือ คืออะไรคะเด็กๆ ก็คือกบในกะลา หรือกบในกะลาครอบนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นคำสอนให้รักความสัตย์ ความสัตย์มาจากคำว่าความซื่อสัตย์นะคะ รักเกียรติ รักศักดิ์ศรีของตน งาสารหรือหอนเฮียนหดคืน คำกล่าวสาธุชนยืนอย่างนั้น ทุรชนกล่าวคำฝืนคำเล่า หัวเต่ายาวแล้วสั้น เล่ลิ้นทรชน นักเรียนเห็นคำว่าสาธุชนไหมคะ สาธุชนแปลว่าคนดี ส่วนคำว่าทุรชน กับคำว่าทรชน แปลว่าคนไม่ดีนะคะ เขาก็เปรียบว่า งาช้างเมื่องอกแล้วไม่มีวันหดคืน เปรียบเสมือนคำกล่าวของคนดีที่กล่าวอย่างไร ย่อมมั่นคงอย่างนั้น ส่วนคนชั่วมักพูดกับกรอกเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เชื่อถือไม่ได้ เหมือนหัวเต่าที่ยาวแล้วหดสั้นได้ หิมหงส์เลี้ยงชีพด้วยสาคร ช้างพึ่งพนาดรป่าไม้ ภูมิราบุษบากร ครองรากตนนา นักปราชญ์เลี้ยงตัวได้ เพื่อด้วยปัญญา นักเรียนเห็นด้านบนไหมคะ เห็นผึ้งไหมคะ มันกำลังทำอะไร ดูดน้ำหวานอยู่ มาดู นะ พนาดรตรงนี้คืออะไร พนาดรก็แปลว่าป่าไม้นะคะ ภูมิราแมลงภู่ผึ้ง นักปราชญ์ตรงนี้ก็คือผู้ที่มีความรู้นะคะ หงส์อาศัยแหล่งน้ำ เลี้ยงชีวิต ช้างพึ่งป่าไม้เป็นที่อาศัยหากิน ผึ้งและแมลงภู่ต้องพึ่งดอกไม้เพื่อหาอาหารจากเกสรของดอกไม้ ส่วนผู้มีปัญญานั้นใช้ความรู้ความสามารถเพื่อเลี้ยง ตนเอง เสียสินสงวนศักดิ์ไว้วงหงส์ เสียศักดิ์สู้ประสงค์สิ่งรู้ เสียรู้เร่งดำรงความสัตย์ไว้นา เสียสัตย์อย่าเสียสู้ ชีพม้วยมรณา เขาเปรียบเทียบว่า ยอมเสียทรัพย์เพื่อรักษาศักดิ์ศรีของวงตระกูล ยอมเสียศักดิ์ศรีเพื่อแลกกับความรู้ ยอมเสียรู้เพื่อรักษาความสัตย์ แต่หากต้องเสียสัตย์ขอยอมสละชีวิตแทน ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้นะคะคำศัพท์น่ารู้กันค่ะ จากเรื่องโคลงโลกนิตินะคะ โคลงโลกนิติเป็นวรรณคดีคำสอน มีเนื้อหาที่มุ่งสอนในเรื่องต่างๆ เพื่อให้ผู้อ่านนำไปเป็นข้อคิดในการดำรงชีวิตอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ซึ่งโคลงโลกนิติมุ่งสอนทั้งเรื่องของการคบคน การศึกษา และการรักศักดิ์ศรีของตนเอง นับว่าเป็นวรรณคดีที่มีคุณค่ายิ่งค่ะ สรุปความรู้คำสอนจากโคลงโลกนิติ พระนิพนธ์ของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาเดชานุสรณ์ ที่กรมวิชาการกระทรวงศึกษาธิการได้รวบรวมนั้น เป็นคำสอนที่เหมาะสม จะนำไปใช้เป็นหลักปฏิบัติในการดำเนินชีวิตปัจจุบันได้อย่างดี ทั้งให้ข้อคิดเตือนใจสำหรับตนเองหรือใช้แนะนำสั่งสอนผู้อื่น คำสอนในโคลงโลกนิติ จึงทรงคุณค่าเหมาะสำหรับผู้ที่ประพฤติปฏิบัติตาม จบลงไปแล้วนะคะสำหรับโคลงโลกนิติของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาเดชานุสรณ์เป็นบางบทบางตอนที่ยกมานะคะ นักเรียนสามารถนำข้อคิดจากโคลงโลกนิตินี้ไป ปรับใช้นะคะ ให้ข้อคิดในการประพฤติปฏิบัติตนได้ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จบแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ